สวัสดีค่ะทุกคน เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะว่าเวลาเราปลูกต้นไม้หลายๆต้นแล้วอ่ะยิ่งมือใหม่ด้วยเนี่ยพอเราปลูกไปหลายๆต้นแล้วเราไม่รู้เราจำชื่อต้นไม้ไม่ได้ โอ้เป็นนะคะเนี่ยต้นไม้โอเนี่ย โอเพิ่งหัดปลูกนะคะแล้วก็จริงๆก็มียังไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจำชื่อต้นไม้ไม่ได้แล้วอะไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรคราวนี้โอก็เลย นี่มีไอเดียค่ะ ทำป้ายชื่อต้นไม้ขึ้นมาค่ะโดยใช้วัสดุ เหลือใช้นะคะที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อีกแล้วเราก็เอามา ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการนี่ ทำป้ายชื่อต้นไม้น่ารักน่ารักวันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆค่ะทำป้ายชื่อต้นไม้กันค่ะ ยังมีอีกหลายต้นของโอเลยนะคะที่ ยังไม่ได้ทำยังไม่มีป้ายชื่อ เห็นไหม พอมีป้ายชื่อแล้วคราวนี้เราก็จะจำชื่อเขาได้ว่าเฮ้ยต้นนี้มันต้นอะไรนะ เขียนชื่อข้างหน้าแล้วก็เขียนวันที่เราได้เขามาข้างหลังก็ได้ค่ะยังไงก็ได้ตามที่เราชอบแต่มันก็ทำให้เราแบบว่ารู้ที่มาที่ไปของเขาแล้วก็รู้จักชื่อเขาจำชื่อเขาได้ด้วย ไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงค่ะ มาค่ะเรามาทำป้ายชื่อต้นไม้กันดีกว่านะคะอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะคะที่โอทำนะคะโอใช้แก้วโฟมค่ะ ที่โอเลือกใช้โฟมเพราะว่าเวลามันกันน้ำได้ แล้วมันหาง่าย แล้วก็มันไม่ยากด้วย แล้วก็แต่ถ้าใครไม่มีแก้วโฟมใช้ จานโฟมจานกระดาษที่แบบว่า เวลาเราไปงานปาร์ตี้หรือว่าเดี๋ยวนี้มันมีเยอะเนาะที่เขาใช้จานกระดาษอะเราก็ใช้จานกระดาษหรือจานโฟมแบบนั้นก็ได้ค่ะเพราะว่าอันนั้นมันก็กันน้ำได้เหมือนกันมันก็จะง่ายขึ้น แล้วทำได้ง่ายกว่าแก้วด้วยเพราะแก้วเนี่ยมันต้องมาตัดมาคลี่แผ่นโฟมใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นจานอะมันจะง่ายเลยแต่ว่าโอ้ไม่มีจานที่บ้านตอนนี้โอ้มีเป็นแก้วโอก็จะใช้แก้วทำนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ตัดค่ะ อ๋อมีกรรไกรแล้วก็มีปากกา ปากกาเนี่ยเราจะจริงๆก็ปากกาด้านเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันเอาไว้เขียนชื่อต้นไม้นะคะแต่ถ้าใครอยากทำให้มันน่ารักน่ารักระบายสี ลงบนป้ายชื่อต้นไม้ของเราก็ได้เหมือนกันไอ้สีสีนี่คือ extra คือไม่ต้องมีก็ได้ ถ้ามีก็ได้เหมือนกัน ก่อนอื่นเริ่มกันเลย ตัดโฟมค่ะ โอ้จะตัดแก้วอะคลี่ออกมาเป็นแผ่น จะได้ เราจะได้วาดรูปคือโออยากเขียนชื่อต้นไม้ของโออะทำป้ายชื่อต้นไม้ของโออะให้มันเป็นรูปนู้นรูปนี้ด้วยไม่ใช่แบบเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆอย่างเงี้ยมัน ดูน่าเบื่อไม่น่ารักไม่เหมาะกับต้นไม้เรา แต่ถ้าใครแบบว่า เอาง่ายๆเลยนะคะทำเป็นแท่งๆแบบ เคยเห็นไปซื้อต้น กระบองเพชรป่ะเนี่ย เสียบจึ๊กก็ได้แล้วอะจริงๆก็ทำง่ายเลย ถ้าใครไม่สนใจเรื่องแบบว่าโอ้ยต้องน่ารักต้องรูปร่างนู่นนี่นั่นก็เนี่ยค่ะตัดเป็นแท่งเนี้ยก็เสียบไปได้เลยง่ายด้วยเสียบลงดินได้ แบบนี้นะคะแต่ว่าโออยากทำให้มันน่ารักน่ารักไงโอก็เลย หาปากกาหานู่นนี่นั่นมา นี่โอตัดแล้วโออยากได้ รูปหัวใจ มันดูน่ารักดี จะใช้ปากกาเขียน รูปหัวใจอย่างนี้นะ อย่างนี้วะ ปากกาไม่ติดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าโฟม เอาเล็บขีดยังได้เลย มันเป็นรอยง่าย หัวใจเราจะเบี้ยวๆหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราปักบนต้นไม้เรา ไม่ซีเรียสนี่ได้แล้วรูปหัวใจ ดูเห็นไหม เนี่ยเป็นเงาเงา เพราะว่าปากกามันเขียนไม่ติด แต่ก็โอเคเห็น รูปหัวใจใช่ไหมตัดเลย มันไม่จำเป็นต้องทำให้เป๊ะๆไงคะมันเป็นงานศิลปะ และอย่างก็คือ เราทำเราใช้เองเราเล็งเห็นประโยชน์ว่า เอาไว้ เขียนชื่อต้นไม้ปักข้างกระถางให้เรารู้ว่ามันคือต้นอะไรได้มาวันไหน แค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยเป็น อะไรเล็กๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรา ใส่เข้าไปเพื่อความกิ๊บเก๋ ไม่ต้องมีก็ได้นะคะ ได้แล้วอ่ะ ง่ายปะ นี่ จะดูไม่ออกตรงนี้เดี๋ยวระบายสีนิดนึง ทำให้เป็นรูปหัวใจ หัวใจสีส้ม จะเห็นชัดป่าวว่าสีนี้ ได้อยู่ เมื่อวานนี้เพิ่งได้ดอกไม้ต้นไม้มาใหม่ค่ะ แล้วคิดว่าอนาคตจะต้องมีต้นไม้เพิ่มอีกเยอะแน่เลยอะเริ่มจำชื่อต้นไม้ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันชื่อต้นอะไรกันแน่ ป้ายต้นไม้โอ้ก็จะอันใหญ่นิดนึง เพราะว่าโอ้อะตั้งใจจะเอาไว้เขียนชื่อภาษาไทยด้วยแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราอยู่เมืองที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักใช่ไหม เราก็ควรจะรู้จักชื่อต้นไม้ภาษาอังกฤษด้วย เผื่อต้นไม้เรามีปัญหาหรืออะไรใครถามต้นเลย รู้จักแต่ภาษาไทยอย่างนี้ ก็ไม่ได้นะคะ ก็ได้แหละ แต่เราก็อยากแลกเปลี่ยนความรู้ เผื่อเราจะได้ต้นไม้ฟรี <laughs> ก็คิดไป นี่ แบบนี้นะคะ เห็นไหม เป็นรูปหัวใจ ต้นอะไรล่ะ เอาสีไม่จัด เอาสองเส้นเลยแล้วกัน เขาจะได้รู้ว่าเรารักมาก กับต้นไม้ของเรา แน่ เป็นไง ได้ละ อันนี้จะเอาไปติด เมื่อวานนี้ได้ต้นไม้มาใหม่ ต้นยางนา เอ๊ะ ยางอินเดีย ไม่ใช่ยางนา ยางอินเดียดำ เอาเลย ยางอินเดียดำ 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 ชื่อภาษาอังกฤษว่า เอาอีกสีหนึ่ง rubber ใช่ปะวะ ใช่แหละ เห็นไหม แบบนี้ โอ้ย เสร็จแล้วค่ะ น่ารักไหมล่ะ แค่นี้เอง ง่าย คราวนี้ใครอยากได้รูปอะไรนะคะ อ๋อเมื่อวานได้ต้นไม้ใหม่มาอีกต้นหนึ่ง มีคนประกาศขายใน Facebook Market ใช่ไหม บ้านเขาอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน มันชื่อมอนสเตล่าใช่ไหมคะ เราก็โอ้ย เนี่ยใน Facebook ที่เมืองไทยกำลังฮิตกันเลยมอนสเตล่า เราก็ไม่รู้นะว่ามันมีหลายสายพันธุ์หลายแบบที่มันฮิตมันพันธุ์ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อมาเลย พอส่งให้ลูกให้พ่อดูพ่อบอกอ้าวนี่มันพลูฉลุ จริง พอไป search หา มันก็มอนสเตล่า มีชื่อย่อยของมันอีกอะ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ มันคือพลูฉลุจริงๆด้วย แต่ก็สบายใจไปเปาะหนึ่ง ว่า มันไม่น่าตาย เราไม่เคยเลี้ยงไง พอรู้ว่ามันเป็นตระกูลพลูแบบ พลูด่างพลูฉลุอะไรเงี้ย น่าจะตายยาก สำหรับมือใหม่อย่างเรา ก็ต้องเลี้ยงไม้ตายยากไปก่อน ดีนะซื้อมาไม่แพง แหม แค่นี้เอง ง่าย ไปลองทำ แค่นี้เองง่าย ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย